สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องรถยนต์มือสองเสรีไทยรถสวยด้วยนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องตองเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้จัดรถตู้มาให้นะคะ ตอนนี้น้องตองเติมสต็อกในส่วนของตัวรถตู้หน้ายาวเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ ปี 19 ถึงปี 20 ค่ะ ราคาเริ่มต้น 989,000 บาทค่ะ วันนี้พามาดูน้องคันนี้เลยนะคะ ใครที่มองหารถตู้อยากจะทำป้ายเหลืองนะคะก็ต้องมีไฟแนนซ์รองรับป้ายเหลืองด้วยนะคะสำหรับน้องคันนี้ค่ะ Toyota คอมมิวเตอร์ 2.8 GL ปี 20 ค่ะ คันนี้ไมล์เพียงแค่ 69,000 เท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ด้วยนะคะ คันนี้ราคาเพียง 1,039,000 บาทค่ะ เดี๋ยวตามต้องมาชมภายนอกแล้วก็ภายในของน้องคันนี้กันเลยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจเจ้าคันนี้นะคะ โตโยต้าคอมมิวเตอร์นะคะ ไมล์หลักหมื่นปี 20 นะคะ ติดต่อหาตองเลยค่ะ 061-197-1474 ค่ะ ตามต้องมาดูกันเลยค่ะ มากันที่โฉมหน้ากันก่อนเลยนะคะ ถ้าเป็นตัวหน้ายาวตัวปีใหม่นะคะ ทุกคนคะห้องเครื่องน้องจะอยู่ด้านหน้านะคะ แต่ถ้าเป็นตัว 3.0 เนี่ยตัวห้องเครื่องจะอยู่ใต้เบาะคนนั่งข้างคนขับนะคะ ซึ่งตัวนี้ห้องเครื่องจะอยู่ด้านหน้านะคะ ตัวกระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้เลย โลโก้ก็เป็นโครเมียมนะคะ ไฟหน้าใส่กิ้งนะคะ ดวงไฟโตๆนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ เดี๋ยวน้องเปิดให้ดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันก่อนเลยนะคะ และเดี๋ยวต้องพาเวียนดูรอบคันเนาะ เราเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนนะคะ ตัวใหม่นะคะ ข้อดีของน้องก็คือ ห้องเครื่องจะอยู่ด้านหน้าฝากระโปรงนั่นเองนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ฝากระโปรงค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเบานะคะ ก็ไม่ได้หนักจนเกินไปนะคะ ทุกคนขาตัวนี้นะ เดี๋ยวนะคะ แขนเราสั้นไปหน่อยนะคะ มา นี่เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะคะ เครื่องของโตโยต้านั่นเองนะคะ จุดแต้มสีเดิมโรงงาน น้องตองมีให้ดูอยู่ครบเลยนะคะ แผ่นเพจต่างๆนะคะ หมุดเดิมไม่มีขยับขยับเลยนะคะ น็อตฝากระโปรงนะคะ เดิมแท้นะคะ ไม่ขันไม่ถอดเลยค่ะพี่ๆขาสภาพสวยๆนะคะ ให้ดูตั้งแต่คานหน้าแก้มขวาก่อนเลยนะ ส่วนใหญ่ของตองเนี่ยจะเป็นรถหน่วยงานปลดระวังราชการนะคะ พี่ๆมั่นใจได้ไม่เป็นรถป้ายเหลืองมาก่อนนะคะ จะเป็นรถป้ายฟ้าเดิมแท้เนาะนี่เลยนะคะสำหรับใครที่กังวลนะคะกลัวว่าน้องจะเป็นรถป้ายเหลืองมาใช้งานมาหนักนะคะ ไม่มีเลยนะคะของตองนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นรถป้ายฟ้าเดิมแท้นะคะ นี่แผ่นมอกตรงฝากระโปรงนะคะ เดิมครบจุด ทุกจุดเลยนะคะเม็ดอาร์คต่างๆนะคะรุ่นขาพี่ๆคนใดที่กำลังมองหารถตู้นะคะตองก็มีราคาเริ่มต้นอย่างที่บอกเลยนะคะ 989,000 บาทนะคะ ก็ถ้าราคา 989,000 บาทก็จะเป็นปี 19 เนาะไมล์ก็มีตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงไมล์ประมาณแสนกว่าเลยนะคะ แต่การันตีว่าเป็นไมล์แท้เนาะซึ่งรถพวกนี้ถ้าไมล์แสนกว่าเนี่ยถือว่าไม่ได้เยอะเลยนะคะ ไม่มีการกรอไมล์มาด้วยค่ะเอามากันต่อนะคะในส่วนของตัวด้านข้าง ตัวนี้นะคะได้ในส่วนของตัวยาง Maxxis นะคะ 235/65 R16 นะคะ ก็เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ คันนี้นะคะยางใหม่ปี 2025 เลยนะคะ ดอกยางหนาๆเลย กระจกก็จะมีความใหญ่สมกับตัวรถเลยนะคะสำหรับตัวหน้ายาวนะ ก็มีไฟเลี้ยวด้านข้างด้วยนะคะ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูในส่วนของตัว ฝั่งด้านคนข้างคนขับนิดนึงนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ รุ่นขานี่เลย ม่านต่างๆก็มีมาให้นะ เข้ามาดูในส่วนของตัว ภายในเลยนะคะ น้องก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ก็จะมีเบาะเสริม ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ มีจอสัมผัสให้นะคะ แล้วก็คอนโซลเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ สมกับตัวรถเลยนะ ตัวนี้คอนโซลก็เป็นแบบสี two-tone นะคะดำตัดด้วยสีเทานะ ตัวนี้จะเป็นช่องวางแก้วนะคะ อันนี้จะเป็นพวกเก๊ะหน้ารถ โอ้โห รกมาก <laughs> ยังไม่ได้เอาอะไรออกเลย ตัวนี้จะเป็นพวกข้อมูล book service ต่างๆนะคะ ก็อยู่ตรงเก๊ะหน้ารถนะคะ พี่ๆขา มาดูเม็ดอาร์คนิดหนึ่งนี่ แกะเม็ดอาร์คให้ดูพวกโครงสร้างต่างๆนะคะ ว่าไม่มีชนไม่มีเปลี่ยนมานะคะ ตัวนี้สภาพสวยๆเลยนะคะ พี่ๆขา อันนี้จะเป็น power outlet นะ ตรงนี้จะเป็นที่แปลง power outlet ก็วางพวกของอะไรได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรเนาะ แค่มันเป็น คอนโทรลมันค่อนข้างใหญ่อะนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวลองเปิดไปดูในส่วนของตัวด้านหลังให้ดูนะคะ นี่เลย ภายในคันนี้นะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ 3 แถว 9 ที่นั่ง ด้านหน้าก็จะเป็นโซฟา 3 ที่นั่ง โซฟายังใหญ่นะคะ ก็จะเป็นสีเทานะคะ ตรงกลาง 3 ด้านหลัง 4 นะคะ หลังคาเดิมนะคะ ไม่ได้ทำอะไรมานะคะ ข้างหลัง 3 เหรอ อ๋อ ข้างหลัง 3 ค่ะทุกคนค่ะ 339 นะคะ ก็คือ 9 ที่นั่งนะ นี่มีม่าน มีค้อนทุบกระจกมาให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้มีจอด้วย เดี๋ยวน้องขออนุญาตขึ้นด้านบนนิดนึงจริงๆมันมีที่จับด้วยนะตรงทางขึ้นน่ะ มันมีที่จับให้เรียบร้อย ตัวเบาะเนี่ยมันปรับเอนมาอยู่นะคะ ทุกคนขาจริงๆมันต้องไม่ได้เอนขนาดนี้นะ นี่เลย ก็ม่านก็คือมีมาให้นะคะ มีค้อนทุบกระจกนะคะ ฉุกเฉินตอนนี้นะคะลำโพงต่างๆนี่ มาดูจอหน่อย ตัวนี้จะมีจอด้วยนะคะ ก็มีจอมาให้นะ เหมือนถ้าใครไปรับแขกพวก VIP ต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์เลยนะคะ พี่ๆขาก็คือมีจอมาให้พร้อมเลยนะคะ ภายในก็ค่อนข้างจะแบบกว้างเลยนะคะ นั่งสบาย แล้วก็มีเข็มขัดเบลต์ให้ทุกที่นั่งเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นคอนโซลกลาง วางพวกของพวกแก้วน้ำต่างๆได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านในของน้องตัวนี้นะคะ ก็เดิมๆรถหน่วยงานปลดระวังไม่หลักหมื่นสภาพคือแบบยังสวยเนียบกริบเลย ใครที่กำลังมองหารถตู้ไว้ใช้งานไว้รับแขกใช้ส่วนตัว หรือว่าทำป้ายเหลืองนะคะ ของตองก็คือมีไฟแนนซ์รองรับป้ายเหลืองเลยนะคะ โดยที่พี่ไม่ต้องผ่อนให้ได้1ปี ลูกค้าสามารถดำเนินการได้เลยนะคะ จดประกอบการนะคะเนี่ยต้องมีวิธีการให้อยู่นะคะสำหรับลูกค้าที่แบบไม่เคยทำเนาะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 20,000 ถ้าจัดเต็ม1ล้านเนาะผ่อนอยู่ประมาณ 20,000 เพราะว่ารถตู้เนี้ยต้องผ่อนได้สูงสุด6ปีนะคะวันนี้ทำป้ายเหลืองนะคะพี่คะแต่รับรองเลยว่าพี่ๆจะได้รถเดิมสวยเนียบกริบดูน็อตก่อนเลยน็อตไม่มีขันไม่มีถอดเลยนะคะพี่ๆขาสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาดูตรงนี้หน่อยไหมเดี๋ยวแกะเม็ดอาร์คให้ดูนิดนึง เม็ดอาร์คนะคะเดิมๆนะคะไม่มีถอดมาเลยนะคะ ด้วยความที่แบบรถมันใหญ่นะคะทุกคนค่ะคือน้องตองยืน <laughs> อยู่ด้านบนนะคะเพราะว่ารถมันมีขนาดที่ใหญ่แล้วก็สูงเลยนะคะก็เลยต้องยืนด้านบนมาแกะให้พี่ๆดูนะคะที่นี่แหละเดี๋ยวนะคะเนี่ยถ้ายืนอย่างนี้คือไม่ถึงนะ คือไม่ถึงนะคะมันต้องขึ้นชั้นบนนะคะทุกคนค่ะก็ใส่ยางกลับก่อนนะคะ เดี๋ยวปิดประตูไม่ได้นะอันนี้ก็จะเป็นแบบเดิมๆเลยไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันของน้องดีกว่านะคะว่ารอบๆคันประมาณไหนเนาะ นี่เลยนะคะ มาค่ะมาด้านหลังกันเลย โอ้ตอนนี้มีเซ็นเซอร์หลังด้วยนะคะเซ็นเซอร์หลังทั้งหมด4จุดนะคะแล้วก็ ไม่ได้มีกล้องมาเนาะตอนนี้นะคะสามารถไปติดกล้องหลังเพิ่มเติมได้เลยนะคะตัวด้านหลังก็จะเป็นพวกโครเมียมนะเดี๋ยวต้องเปิดด้านหลังให้ดูนะคะ หาที่กดก่อนนะคะอยู่นี่ นี่ กระจกหลังอะไรก็คือมีมานะคะที่ปัดน้ำฝนมาเลยเปิดด้านหลังให้ดูมีดังแรกเลยผ้าม่านนะคะด้านหลังก็มีพร้อมนะคะหัวน็อตไม่มีขยับขยับเลยนะคะพี่ๆขาดูได้เลยเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะนี่ สามารถวางกระเป๋าได้แต่มันได้ไม่เยอะเนาะ แต่ว่าก็คือวางได้อยู่มันใส่เข้าไปด้านล่างได้อยู่นะคะตัวนี้จะเป็นพวกอุปกรณ์แม่แรงนะคะแล้วก็มีถังดับเพลิงมาให้พร้อมถังดับเพลิงค้อนทุบกระจกนะคะต้องมีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะพี่ๆคะนี่เลยนะมองจากด้านหลังไปนะคะภายในก็ค่อนข้างที่แบบกว้างเลยนะคะใครที่กำลังมองหารถตู้อยู่นะคะน้องตองแนะนำคันนี้เลยน้องตองมีให้เลือกอีกหลายคันเลยสีขาวสีบอลค่ะลูกค้าอยากได้ประมาณไหนเนาะมากันต่อฝั่งนี้ค่ะ นี่ดูรอบคันก่อนเลยนะ เป็นรถหน่วยงานนะคะรถเดิมๆเลย ก็อาจจะมีเก็บสีบ้างเล็กน้อยนะคะ ก็ตามภาษารถมือสองแต่ว่าส่วนหนักพลิกคว่ำไม่มีแน่นอนนะคะไม่เชื่อว่าไมล์น้อยมาดูเลย เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่
9
69,000โอ้โห เครื่องเสียงดังมาก นะคะ มันมีไฟด้วยนะนู่นตรงจอมันมีไฟด้วย นะ อันนี้ก็คือจะเป็นด้านในของน้องนะคะ ชัดนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงเพลงไหมนะแต่นนได้ยินมาก ตัวนี้จะเป็นที่วางแก้วนะคะ แล้วก็พวงกุญแจนะคะสำรองอีก2นะคะกุญแจนี่รีโมท1มาค่ะ ดูเม็ดอาร์คนิดหนึ่ง นี่เลยนะคะเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ โครงสร้างเดิมโครงสร้างแท้คันนี้คือสวยกิ๊บเลยทุกคนค่ะไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะสำหรับพี่ๆคนใดที่กำลังมองหารถตู้อยู่นะคะ ใครได้คันนี้ไปน้องตองบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะพี่ๆขาในราคาแค่ 139,000 บาทนะคะคันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาปี 2020 นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจโตโยต้าคอมมิวเตอร์ตัว 2.8 คันนี้ค่ะพิกัดร้านนะคะอยู่ที่สี่แยกตาปานอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ และสำนักงานใหญ่ต้องอยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีหนองจอกถนนมิตรไมตรีค่ะ สามารถติดต่อสอบถามหาน้องตองได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 061-197-1474 ค่ะ น้องตองมีบริการจัดไฟแนนซ์หนึ่งที่และมีบริการส่งรถให้ถึงบ้านเลยนะคะสำหรับลูกค้าคนใดที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะน้องตองฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย